สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ Reboot ตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราเจอแอปมันค้างหรือ แอปมันบั๊กนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะสไลด์ปุ่ม Home เพื่อที่จะออกจาก หน้าจอนะครับ หรือว่าเวลาเราเจอปัญหาตัวเครื่องมันค้างนะครับ ที่ แบบเราไม่สามารถที่จะกดสไลด์ปิดหน้าจอได้นะครับ สไลด์ปิดเครื่องนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถใช้กับตระกูล iPhone 12 ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 mini 12 12 Pro 12 Pro Max ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ หรือเป็นพวกรุ่นเก่าก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการกดนะครับก็จะเป็นการที่เรากดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็กดปุ่มปิดเครื่องหน้าจอค้างไว้ แต่ต้องกดให้มันต่อเนื่องนะครับ การกดนะครับก็จะกดแบบนี้นะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ กดปุ่มปิดหน้าจอนะครับ เมื่อกดติดนะครับ ตัว มันจะไม่ขึ้นเป็น Siri นะครับหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นเป็นสไลด์ปิดเครื่องนะครับ พอกดแล้วหน้าจอมันดับนะครับ ให้เราปล่อยนิ้ว ที่เรากดปิดปุ่มปิดหน้าจอทันทีนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มปิดหน้าจอนะครับ กดแล้วไม่ต้องกดพร้อมกันนะกดขึ้นลงแล้วก็ปิดหน้าจอ เมื่อหน้าจอมันดับไปแล้วนะครับ เราก็ปล่อยนิ้ว ปุ่มปิดหน้าจอนะครับแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องมันก็จะบูตขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีนี้เป็นการ Reboot ตัวเครื่องนะครับ การ Reboot เครื่องแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราปิดเครื่องและเปิดเครื่องใหม่นะครับ ในการใช้งานของเราแต่ละวันนะครับ เราก็สามารถกดปิดเปิดเครื่องใหม่ได้นะครับ ทุกวันก็ดีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมปิดแอปที่เปิดค้างไว้ด้วยนะครับ มันช่วยลดอาการหน่วงๆของตัวเครื่องได้บ้างนะครับสำหรับคนที่เปิดแอปไปเยอะบางคนไม่เคยปิดเลยก็มีเหมือนกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสอนวิธีนี้ตามนี้ก่อนนะครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ